ทำไมเราถึงตกหลุมรักคนบางคน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัย หลายคนเคยผ่าน และหลายคนก็ยังคิดไม่ออกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ ความรักคืออะไร ก่อนที่เราจะไปดูว่าทำไมเราถึงตกหลุมรักคนบางคน เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความรักคืออะไร ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นแล้วหายไป ความรักเป็นอารมณ์ที่ซับซ้อน เป็นการผสมผสานของหลายอย่าง ความรักมีทั้งด้านจิตใจ ด้านร่างกาย และด้านสังคม มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราอยากอยู่ใกล้คนคนนั้น อยากดูแลเขา อยากให้เขามีความสุข และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อเขา แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้กับคนบางคน แต่ไม่รู้สึกกับคนอื่น ทำไมเราถึงเลือกคนคนนั้น ไม่ใช่คนอื่น วิทยาศาสตร์ของความรัก เมื่อเราพูดถึงความรัก หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของหัวใจ เป็นเรื่องโรแมนติก แต่จริงๆ แล้ว ความรักมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมาก ในสมองของเรามีสารเคมีหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับความรัก ตัวแรกคือโดปามีน สารตัวนี้ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกตื่นเต้น เวลาเราเห็นคนที่เราชอบ สมองจะหลั่งโดปามีนออกมาทำให้เรารู้สึกเหมือนได้รับรางวัล ตัวที่สองคือเซโรโทนิน สารตัวนี้เกี่ยวข้องกับอารมณ์ เมื่อเราตกหลุมรัก ระดับเซโรโทนินในสมองจะลดลงทำให้เราคิดถึงแต่คนคนนั้น คิดไม่ออก ทำอะไรไม่ได้ ตัวที่สามคือออกซิโตซิน สารตัวนี้เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรัก มันทำให้เรารู้สึกผูกพัน อยากอยู่ใกล้ อยากสัมผัส และตัวสุดท้ายคือวาโซเพรสซิน สารตัวนี้ทำให้เรารู้สึกอยากปกป้อง อยากดูแล และสร้างความผูกพันระยะยาว สารเคมีเหล่านี้ทำงานร่วมกันทำให้เกิดความรู้สึกที่เราเรียกว่า ความรัก แต่คำถามคือทำไมสารเคมีเหล่านี้ถึงหลั่งออกมาเมื่อเราเจอคนบางคน ทฤษฎีการเลือกคู่ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาเรื่องการเลือกคู่มานานแล้ว และพบว่ามีหลายปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกคู่ ปัจจัยแรกคือ ความคล้ายคลึงกัน เราจะชอบคนที่คล้ายกับเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ความคิด ค่านิยม หรือแม้กระทั่งระดับการศึกษา นี่เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะคนที่คล้ายกับเราจะเข้าใจเรามากกว่า ปัจจัยที่สองคือ ความใกล้ชิด เราจะชอบคนที่อยู่ใกล้เรา คนที่เราเจอบ่อยๆ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม หลายคนถึงตกหลุมรักเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมชั้น หรือเพื่อนบ้าน ปัจจัยที่สามคือ ความสวยงาม แม้ว่าจะฟังดูตื้นเขิน แต่ความสวยงามเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกคู่ แต่ความสวยงามไม่ได้หมายถึงแค่รูปร่างหน้าตา มันรวมถึงท่าทาง การแต่งตัว และบุคลิกภาพด้วย ปัจจัยที่ สี่ คือ ความเสริมกัน บางครั้งเราจะชอบคนที่แตกต่างจากเรา คนที่มีสิ่งที่เราไม่มี เพราะเราต้องการความสมดุลในชีวิต จิตวิทยาของความรัก นอกจากสารเคมีในสมองแล้ว ยังมีปัจจัยทางจิตวิทยาที่มีผลต่อการตกหลุมรักอีกด้วย ประสบการณ์ในวัยเด็ก มีผลต่อการเลือกคู่ของเรามาก คนที่เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น จะมีแนวโน้มที่จะเลือกคู่ที่ให้ความอบอุ่นเหมือนกัน ในขณะที่คนที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีปัญหา อาจจะเลือกคู่ที่มีปัญหาเหมือนกัน เพราะรู้สึกคุ้นเคย ความต้องการทางจิตใจของแต่ละคนก็แตกต่างกัน บางคนต้องการความปลอดภัย บางคนต้องการการยอมรับ บางคนต้องการการควบคุม เราจะชอบคนที่สามารถตอบสนองความต้องการเหล่านี้ได้ ภาพลักษณ์ของตัวเองก็มีผลด้วย คนที่มั่นใจในตัวเองจะเลือกคู่ที่เหมาะสมกับตัวเอง ในขณะที่คนที่ไม่มั่นใจอาจจะเลือกคู่ที่ไม่เหมาะสม หรือเลือกคู่ที่ทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้น ฮอร์โมนและการตกหลุมรัก เรามาดูรายละเอียดของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความรักกันอีกครั้ง โดปามีน เป็นสารที่ทำให้เราติดใจ เมื่อเราเห็นคนที่เราชอบ สมองจะหลั่งโดปามีนออกมา ทำให้เรารู้สึกดี อยากเจอเขาอีก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงติดใจคนคนนั้น เอพิเนฟริน หรือที่เรียกว่าอะดรีนาลีน ทำให้เราตื่นเต้น ใจเต้นแรง เหงื่อออก เวลาเราเจอคนที่เราชอบ เอนดอร์ฟิน ทำให้เรารู้สึกสุข รู้สึกดี เหมือนได้กินยา เวลาเราอยู่กับคนที่เราชอบ ออกซิโตซิน ทำให้เราอยากสัมผัส อยากกอด อยากจูบ และสร้างความผูกพัน ฮอร์โมนเหล่านี้ทำงานร่วมกัน ทำให้เกิดความรู้สึกที่เราเรียกว่า ความรัก ทฤษฎีสามเหลี่ยมความรัก นักจิตวิทยาชื่อสเติร์นเบิร์ก ได้เสนอทฤษฎีความรักสามเหลี่ยม ซึ่งบอกว่าความรักประกอบด้วยสามองค์ประกอบ ความใกล้ชิด คือความรู้สึกผูกพัน ความอบอุ่น ความเข้าใจกัน ความหลงใหล คือความรู้สึกตื่นเต้น ความปรารถนา ความต้องการทางกาย ความมุ่งมั่นคือ การตัดสินใจที่จะรักและอยู่กับคนนั้นไปนานๆ ความรักที่สมบูรณ์ต้องมีทั้งสามอย่าง แต่ในความเป็นจริง ความรักส่วนใหญ่จะมีแค่หนึ่งหรือสององค์ประกอบ เมื่อเราเพิ่งตกหลุมรัก เรามักจะมีแค่ความหลงใหล ต่อมาถ้าเราได้รู้จักกันมากขึ้น ก็จะเกิดความใกล้ชิด และสุดท้ายถ้าเราตัดสินใจจะอยู่กันไปนานๆ ก็จะเกิดความมุ่งมั่น ทำไมเราถึงเลือกคนคนนั้น ตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงเลือกคนคนนั้น ไม่ใช่คนอื่น ปัจจัยทางพันธุกรรมมีผลมาก เราจะชอบคนที่มีพันธุกรรมที่แตกต่างจากเราในบางด้าน เพราะจะทำให้ลูกหลานมีภูมิคุ้มกันที่ดีกว่า นี่เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ทุกชนิด กลิ่นกายก็มีผลด้วย แต่ละคนจะมีกลิ่นกายที่เป็นเอกลักษณ์ เราจะชอบกลิ่นกายของคนที่มีพันธุกรรมที่เหมาะสมกับเรา ใบหน้าที่เราชอบมักจะเป็นใบหน้าที่สมมาตร เป็นใบหน้าที่แสดงถึงสุขภาพที่ดี และเป็นใบหน้าที่คล้ายกับพ่อแม่ของเราในระดับหนึ่ง เสียงพูดก็มีผลด้วย เราจะชอบเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกสบาย เสียงที่แสดงถึงความมั่นใจ ความอบอุ่น ท่าทางและการเคลื่อนไหวก็สำคัญ เราจะชอบคนที่เคลื่อนไหวอย่างมั่นใจ มีเสน่ห์ ดูแข็งแรง บทบาทของสังคมและวัฒนธรรม ความรักไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ มันเกิดขึ้นในสังคม ในวัฒนธรรม ซึ่งมีผลต่อการเลือกคู่ของเรามาก ค่านิยมของสังคมจะบอกเราว่า คนแบบไหนที่ดี คนแบบไหนที่ไม่ดี ในสังคมไทยเราจะชอบคนที่สุภาพ เรียบร้อย มีความรับผิดชอบ สื่อและออกอากาศก็มีผลต่อการกำหนดมาตรฐานความสวยงาม เราจะชอบคนที่ดูเหมือนดารา เหมือนนางแบบ ครอบครัวและเพื่อนก็มีผลต่อการเลือกคู่ เราจะชอบคนที่ครอบครัวและเพื่อนยอมรับ สถานะทางสังคมก็สำคัญ เราจะชอบคนที่มีสถานะทางสังคมที่เหมาะสมกับเราหรือสูงกว่าเรา ความรักแรกพบ หลายคนเคยมีประสบการณ์ความรักแรกพบ เจอคนแล้วรู้สึกใจเต้น รู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ แต่จริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น ความรักแรกพบเกิดจากการที่สมองประมวลผลข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับจากคนคนนั้นในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาที รูปร่างหน้าตา เสียงพูด กลิ่นกาย ท่าทาง และเปรียบเทียบกับมาตรฐานที่เรามีอยู่ในใจ ถ้าคนคนนั้นผ่านเกณฑ์ สมองจะหลั่งสารเคมีออกมา ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น รู้สึกดี และคิดว่าคนนี้พิเศษ แต่ความรักแรกพบไม่ได้หมายความว่าเราจะรักคนคนนั้นไปตลอด เพราะความรักที่แท้จริงต้องใช้เวลาในการสร้าง ต้องรู้จักกันลึกซึ้ง ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆ ร่วมกัน ความแตกต่างระหว่างชายหญิง ชายและหญิงมีความแตกต่างกันในเรื่องการตกหลุมรัก ผู้ชายมักจะให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตา ความสวยงาม ความอ่อนเยาว์ เพราะสิ่งเหล่านี้แสดงถึงความสามารถในการมีลูก ผู้หญิงมักจะให้ความสำคัญกับความมั่นคง ความสามารถในการหาเลี้ยงครอบครัว ความรับผิดชอบ เพราะสิ่งเหล่านี้แสดงถึงความสามารถในการดูแลลูก แต่ในยุคปัจจุบัน ความแตกต่างเหล่านี้เริ่มลดลง เพราะบทบาทของชายและหญิงเปลี่ยนไป ผู้หญิงสามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ ผู้ชายก็เริ่มให้ความสำคัญกับความรู้สึกมากขึ้น ความรักในยุคดิจิทัล ในยุคที่เรามีแอปหาคู่ มีโซเชียลมีเดีย การตกหลุมรักก็เปลี่ยนไป การเลือกคู่มีตัวเลือกมากขึ้น เราสามารถเจอคนได้มากขึ้น แต่ก็ทำให้เราเลือกยากขึ้น เพราะคิดว่าอาจจะมีคนที่ดีกว่าอยู่ การสื่อสารเปลี่ยนไป เราสื่อสารกันผ่านข้อความ ผ่านรูปภาพมากกว่าการพบหน้ากัน ทำให้เราอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย ความคาดหวังสูงขึ้น เพราะเราเห็นแต่ภาพที่สวยงาม เห็นแต่เรื่องราวที่ดี ทำให้คาดหวังว่าความรักจะต้องสมบูรณ์แบบ ความรักที่ไม่ได้ตอบแทน หลายคนเคยมีประสบการณ์รักคนเดียว รักคนที่ไม่รักเรากลับ นี่เป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก แต่ทำไมเราถึงยังคงรักคนคนนั้นอยู่ ความรักที่ไม่ได้ตอบแทนทำให้สมองหลั่งสารโดปามีนออกมาแบบไม่สม่ำเสมอ เหมือนการเล่นการพนันทำให้เราติดใจ อยากได้มากขึ้น ความหวังที่ว่าสักวันหนึ่ง คนคนนั้นอาจจะรักเรากลับทำให้เรายังคงพยายามต่อไป ความกลัวการสูญเสียทำให้เราไม่อยากปล่อยวาง ไม่อยากยอมรับว่าเราไม่มีโอกาส ความรู้สึกผิดที่คิดว่าถ้าเราพยายามมากกว่านี้ คนคนนั้นอาจจะรักเรา การเลิกรา เมื่อความรักจบลง เราจะรู้สึกเจ็บปวดมาก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ การเลิกราทำให้ระดับโดปามีนในสมองลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เรารู้สึกเศร้า รู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย ความเคยชินที่มีต่อคนคนนั้น